สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสาร แฟนแมนยู ล่าสุด
เขาอยาก อาจจะได้ใส่เบอร์7ฤดูกาลหน้าเนี่ยครับผม ชัวร์เลย จอมรักเลยตอนนี้เก่งมากครับฟอร์มมาแรงมากเด็กมันมีของครับผม แล้วก็ อะไรนะ แล้ว ว่าไอ้วารานที่ขอเบอร์4ไปตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาลนะครับ ก็น่าจะได้เหมือนกันครับเบอร์4ที่ได้จากฟิลโจอ่ะฟิลโจตอนนี้ว่างแล้ว ได้แน่ๆชัวร์ๆเลย ชัวร์ๆครับ ราฟาเอลวาราน เบอร์4ต้องมาครับผม เบอร์4ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ